อยากจะ คือเครื่อง electrophoresis แล้วก็เราเรา run เจลคือในห้องแลบจริงๆอ่ะจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะจำลองมาให้ดู ก็เครื่องหมายก็จะเป็นแบบนี้ อ่าไซยาไนด์ต่ำลักษณะอ่าแรก ซี ซี ไออันแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราต้องลักษณะเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่เราตั้งต้านทาน ก็คืออันเนี้ยจะช่วยประโยชน์ในการปรับปรุงพันธุ์ทานไส้เดือนฝอยหรือรากกลมเนี่ย เราก็ต้องเอ่อเอาไส้เดือนฝอยแทนที่จะเอ่อจะต้องมีการ inoc เชื้อหรืออะไรเนี่ย อันนี้เราก็เพียงแค่
มีประสิทธิภาพป้องกันกำจัดหนอนยายผักก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ได้ที่อัตรา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตรนะคะ ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ สองร้อยห้าสิบ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนก็ ท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรมอบนโยบายและมอบรางวัลให้แก่บุคลากร และรวมไปถึงผลงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลนักวิจัยดีเด่นรุ่นอาวุโสประจำปี สองพันห้าร้อย การในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิด้านอารักขาพืชสำนักผู้เชี่ยวชาญ วัตกรรม รางวัลคุณภาพการบริการและการที่มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในการควบคุมเชื้อรากาโนเดอร์มาโบนิเนนเซ่ประเภทการวิจัยพื้นฐานระดับชมเชยการศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพของสารสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองจังหวัดพิษณุโลก การพัฒนาเครื่องพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดแบบอุโมงค์ลม
ษตร นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์ กับผมในนามของข้าราชการกรมวิชาการเกษตรและผู้เข้ายุราชการกรมวิชาการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า กรมวิชาการเกษตรกำหนดจัดงานแถลงผลงานและประกาศห้า ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยผู้บริหารที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการบุคลากรกรมความสำเร็จการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมวิชาการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งจุดสอง ผล
เกเตอร์กรมวิชาการเกษตร ทุกท่าน สวัสดีท่านรองอธิบดีทั้งสามท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่
นางอัชราพันธ์นางสาวอัชราพันธ์ใจเจริญ นางสาวจิราพรแก่นทรัพย์ ให้ช่างภาพสื่อมวลชนได้เก็บภาพนะคะ ผลงานวิจัยพื้นฐานระดับดีนะคะและแปรรูปผลิตผลเกษตร ขอเชิญผู้รับรางวัลค่ะนางสาววิมลวรรณวัฒนาวิจิตร ประเภทงานวิจัยพื้นฐานหนอนใยผักในคณะกองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร